หมาเป็นยังไงบ้างเนี่ย หมาเป็นยังไงมั่ง
เอาหมาลงต่อ ไปได้ไหมเนี่ย ใส่แขวนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวที่เราพี่นกก่อน
เป็นยังไงมั่งหมา
เขาบอกมันเป็นที่สะโพก สะโพก
โอ้โห
แต่ว่า ยามาแล้ว
เป็นที่สะโครกที่สะโครกสะโครก
หมอมีการบอกให้ขังไว้ก่อน ขังไว้ก่อน จะไปขังได้ไง ฉีดยามาแล้วพรุ่งนี้ค่อยให้ยา
ตัวนี้นะคะที่บาดเจ็บ โดนรถแก๊สเหยียบนะฮะตอนหน้าต่อตาตอนแม่สอนผมเลย ก็เลยต้องเดินกระโดด